สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตี ผมเนี่ยเป็นเด็กอินเตอร์เรียนอยู่กทมแต่พ่อผมอ่ะต้องย้ายมาทำงานที่ต่างจังหวัดผมเลยต้องย้ายโรงเรียนมาด้วย
ฮัลโหลครับหัวหน้าครับ ครับ ย้ายเหรอครับ ไปไหนครับกำแพง ไปตอนไหนครับไปเลยเหรอครับให้ไปเลยหรือไปกำแพงครับ โอเคครับไปกำแพงอ๋อไปตอนนี้เลยใช่ไหมครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆเท่ๆโรงเรียนในฝันของผมเนี่ยนะจะต้องเรียบหรูสะอาดสงบและที่สำคัญน่ะจะต้องทันสมัยด้วยแต่โรงเรียนเนี่ย
เฮ้ยไอ้น้อง ผมเองอะสวยดีนะ มึงดูทางนู้น
เอาแล้วไง ตั้งแต่ผมย้ายมาเนี่ยผมก็ต้องมาเข้าโรงเรียนใหม่ มาเจอเพื่อนใหม่ มาเรียนห้องเรียนใหม่ หรือเปล่า แค่เริ่มก็เอาแล้วไง ตอนอยู่แรกๆอ่ะอาจจะยังไม่ชินแต่พออยู่ไปนานๆเข้าอ่ะ ก็คงไม่ชินเหมือนเดิมแหละ ดูสิเนี่ยพังหมดแล้วไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว แล้วเนี่ยผมเป็นนักเรียนใหม่ก็ต้องมาปวดหัวกับการเลิกชุมนุมอีก สวัสดีครับอาจารย์ผมขออยู่ชุมนุมศิลปะครับ
ชุมนุมศิลปะเต็มแล้วค่ะลองไปดูชุมนุมคอมพิวเตอร์นะคะ
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาจารย์ผมจะขออยู่ชุมนุมคอมพิวเตอร์
ชุมนุมเต็มครับ ลองไปดูชุมนุมภาพยนตร์สั้นนะน่าจะว่างอยู่
ชุมนุมเต็มแล้วค่ะ
ชุมนุมครูเต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ
ขับร้องเอาแมงยูไปซะแล้ว ครับผมขอเข้าชุมนุมหน่อยครับ กูขี้อยู่ เอาไงดีวะเนี่ย
ชมรมครูเต็มแล้วครับ
ลองไปชมรมดนตรีไทยมั้ย น่าจะว่างอยู่
ดนตรีไทยเหรอครับ แล้วผมไปลองดูก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้นะลูกเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติวงดนตรีไทยนะครับว่ามันมีประวัติความเป็นมานะครับวงดนตรีไทยเนี่ยนะครับมีประวัติอย่างยาวนานนะลูกตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้ว
อาจารย์ ผมจะขอสมัครชมรมดนตรีไทยอะครับ
ชมรมดนตรีไทย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ครูสอนให้เสร็จก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาเขียนใบสมัครกับครู
ครับครับโอเคครับ
โอเค
ครับ
นะครับมาต่อกันเลยนะครับ ว่ายังไงเรา
จะมาสมัครชมรมดนตรีไทยอะครับ
ชมรมดนตรีไทย
ใช่ครับ
ชมรมดนตรีไทยเนี่ยซ้อมกันหนักนะ เราไหวใช่ไหม
ใช่ครับชมรมอื่นเต็มหมดแล้วครับ
ชมรมอื่นเต็มหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะอยู่ดนตรีไทยต้องขยันซ้อมถ้าเกิดอยากจะมาอยู่ดนตรีไทยก็ลองมาซ้อมกันดู นะแต่ขอให้ตั้งใจเข้าใจไหม โอเคใบสมัครอยู่ด้านหลังเดี๋ยวไปเขียนใบสมัครแล้วก็มาส่งให้ครูโอเค
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ดนตรีไทยแม่งจะยากกันแค่ไหนกันวะ อะไรวะเนี่ย โน้ตอะไรวะเยอะแยะไปหมด โอ้ยอยู่ชมรมอะไรวะเนี่ย
เอ็ง
ฮะ
เขาชื่อเชฟนะเอ็งชื่ออะไร
ชื่อตีอะ
เขาไอนะ นายใช่เด็กใหม่ปะ
ใช่แล้วเพิ่งย้ายจากกรุงเทพอะ ที่กรุงเทพนะไม่มีหรอกเครื่องดนตรีแบบเนี้ยเขาเล่นกีตาร์กันนู่นนี่อะไรไม่รู้โน้ตเยอะแยะไปหมดเนี่ย
พวกเขาสองคนก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกันเครื่องดนตรีก็เล่นไม่เป็นแต่ว่ามันก็น่าสนุกดี
เครื่องอะไรวะแม่งเล่นก็เล่นไม่ได้โน้ตก็เยอะ เยอะไปหมดไม่เหมือนกรุงเทพแม่งมีกีตาร์เล่นง่ายๆอะไรก็ไม่รู้
เอ็งว่าอะไรนะ
เปล่าเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เป็นไงบ้างวันนี้ นะครับตอนนี้เราฝึกกันใหม่นะครับครูอยากให้เราตีคู่แปดคล่องๆก่อนนะพอเราตีคู่แปดคล่องๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูมาต่อเพลงให้ใหม่นะครับแล้วเราก็มาฝึกกันเนาะเราจะได้เล่นเป็นเพลงแล้วเอาไปใช้ในงานโรงเรียนนะลูกนะโอเคเดี๋ยวซ้อมไปก่อนนะครับเดี๋ยวครูไปเตรียมตัวสอนแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวครูมาดู
อะไรวะเนี่ย
ตีตีอาจารย์ให้ตามไปซ้อม
ทำอะไรอ่ะ
ดนตรีไทยไงไปเร็ว
เอา โอ้ย ไม่เอาเลยเว้ย
เอ้า ตีเป็นไรอ่ะ
อ้าวตีจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยอาจารย์ผมไม่เรียนแล้วดนตรีไทยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้โน้ตก็เยอะแยะทำก็ทำไม่ได้เรียนก็เรียนไม่ได้เวลาพักก็ไม่มี
อ้าวตีทำไมกลับมาไววันนี้
ก็ไปทะเลาะกับครูดนตรีไทยไปเลยพ่อสอนหายไม่รู้แม่งทำไม่ได้เลย ไปอยู่ชมรมอื่นก็ไม่มีมีแต่ดนตรีไทยเนี่ย
เพราะว่ามันก็ดีนะดนตรีไทยเขาสอนให้เราใจเย็นยิ่งตีอารมณ์ร้อนๆอย่างเงี้ย ครูก็จะเริ่มสอนตั้งแต่แรกๆหรือเปล่าแล้วเราไม่มีพื้นฐานอ่ะเราอาจจะต้องปรับตัวหน่อยแล้วเรามาทีหลังเขาอ่ะถ้าถามพ่อนะพ่อว่า เราเป็นเด็กเรา ควรจะไปขอโทษครูเขาหน่อยมั้งอย่างเงี้ยกิริยามันไม่ได้นะจริงๆอ่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
อ่ะว่าไง
ผมจะมาขอโทษนะครับวันนั้นที่ผมพูดไม่ดีใส่ไปนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูก ที่อยากจะบอกอ่ะ อยากให้เราอดทนมากกว่านี้ ดนตรีไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามานาน ดังนั้นเนี่ยเครื่องดนตรีอาจจะดูเรียบง่าย แต่คนเล่นเนี่ยจะต้องมีความรักและความตั้งใจให้มากกว่านี้ อ่ะแล้วตกลงจะเอายังไง ยังจะอยู่ไหมหรือว่ายอมแพ้แล้ว อยู่ครับอาจารย์ อยู่นะถ้าอยู่เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆซ้อมไปใจเย็นๆนะ อนาคตข้างหน้า ก็ต้องฝากเรานี่แหละเป็นคนสานต่อดนตรีไทยเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
โอเคฝาก
เอ้ามองอะไรกันเล่ามาซ้อมกัน จริงๆดนตรีไทยมันก็ไม่แย่หรอกครับ เราแค่ลองเปิดใจกับมัน ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมกับดนตรีไทยได้โคจรมาเจอกันครับ
อ่ะโอเคครับหลังจากที่คาบที่แล้วนะเราเรียนเรื่องประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยเนี่ยทีนี้ในวันนี้คาบนี้เราจะเรียนเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยซึ่งมีทั้งหมด4ประเภทอันแรกคือดีดสีตีสุดท้ายอะไรเป็น
อาจารย์คะอาจารย์คะ
เป่านะ
หนูจะมาขอสมัครเข้าชมรมดนตรีไทยค่ะ
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอสอนน้องเขาเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันโอเคไหม โอเคครับอ่ะเดี๋ยวดูตามครูนะครับ
ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับ ก็จะมีดีดสีตีและเป่านะครับ
วิธีการเล่นที่แตกต่างกันไปอันแรกเนี่ยเป็นพิณจะเข้ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดีดโอเคไหม
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเปิดใจให้กับดนตรีไทย
จดลงไปด้วยนะ
ช่วยกันสืบสาน อนุรักษ์ ให้อยู่คู่กับคนไทยตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ